วันที่ 2 กุมภาพันธ์ เป็นวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลก ปีนี้มีการเน้นเรื่องการฟื้นฟูพื้นที่ชุ่มน้ำ ปัจจุบันจีนมีพื้นที่ชุ่มน้ำกว่า 350 ล้านไร่ มีพื้นที่ชุ่มน้ำ 82 แห่งที่มีความสำคัญระดับนานาชาติ พื้นที่ชุ่มน้ำ 29 แห่งที่มีความสำคัญระดับชาติ และพื้นที่ชุ่มน้ำอีก 1,021 แห่งที่มีความสำคัญระดับมณฑล ปีที่ผ่านมาจีนประกาศแผนการคุ้มครองพื้นที่ชุ่มน้ำปี 2022 ถึง 2030 โดยภายในปีค.ศ. 2030 จีนวางแผนปรับปรุงระบบนิเวศและความหลากหลายทางชีวภาพ จนเป็นผู้นำในการฟื้นฟูพื้นที่ชุ่มน้ำของโลก สภาพแวดล้อมของเขตอนุรักษ์ธรรมชาติสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเหลือง มณฑลซานตง ได้รับการฟื้นฟูจนมีนกกระเรียนมงกุฎแดงเพิ่มมากขึ้น
前几年啊，
รองประธานสมาคมช่างภาพตงหยิงบอกว่า
在这个地方能碰到
เมื่อก่อนเคยพบนกกระเรียนมงกุฎแดงเพียงตัว2ตัว
一只两只，但是这几年呢，可明显增多了。
แต่ระยะหลังเห็นได้ชัดว่ามีนกกระเรียนมงกุฎแดงมากขึ้น เมื่อ 3-4 ปีก่อน พื้นที่ชุ่มน้ำมีหญ้าขึ้นจำนวนมาก จนทำให้หอยปูและสัตว์อื่นๆตาย
去年以来，我们治理了7300 多公顷外来物种互花米草，
ผู้อำนวยการศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์บอกว่า หลังจากมีการฟื้นฟูตอนนี้พื้นที่ชุ่มน้ำปากแม่น้ำเหลืองกลับมาคงความอุดมสมบูรณ์
修复了本土物种1500 公顷人类脚床和50公顷海草床，
เมื่อปี
同时开展了生态补水、水系连通等多项湿地修复工作。
1997 มีการกำหนดให้วันที่ 2 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันพื้นที่ชุ่มน้ำโลกเพื่อสร้างความตระหนักถึงคุณค่าของพื้นที่ชุ่มน้ำ
黄河口的湿地面积在持续增加，生态环境越来越好，生物多样性越来越丰富。
ที่มีต่อมนุษย์และโลก